มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าวัย 64 คุ้ยถังขยะ หาผักผลไม้ทำอาหารเลี้ยงลูก ลั่น ภูมิใจไม่ได้ไปลักขโมยใครกินค่ะ วันที่ 30 มกราคม 64 นะคะ มีรายงานว่าที่ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย มีคุณแม่ชื่อว่านางรวยรื่น หรือว่าป้าป๊อกนะคะ อายุ 64 ปี อาศัยอยู่ลำพังกับลูกสาวที่ป่วยจิตเวชอายุ 47 ปี เลี้ยงชีพด้วยการคุ้ยถังขยะหาเก็บเศษผักผลไม้ขนม อาหารแห้งที่ทิ้งแล้วนำมากินที่บ้าน รวมทั้งเก็บของเก่าขายได้เดือนละ 200ถึง300 บาทค่ะ ป้าป๊อกบอกว่าเลิกกับสามีนานแล้วนะคะ หาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองคนเดียวมาโดยตลอด โดยเก็บของเก่าขายแล้วก็เก็บผักผลไม้ที่แม่ค้าทิ้งในถังขยะเอาไปทำอาหารกินกับลูกสาวที่บ้าน บางทีโชคดีได้กุ้งแห้งแคบหมู ปลาป่น ขนมเค้ก ขนมไข่ อยู่ในถังขยะ หากินแบบนี้มานานนับ10 ปีแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าป้าจะอยู่อย่างนี้ก็ภูมิใจ ไม่คิดลักขโมยใคร ไม่คิดขอใครกิน ไม่อยากรบกวนใครเกรงใจ บางคนแย่กว่าเราก็มี ส่วนผักผลไม้ได้มาก็แบ่งญาติแบ่งเพื่อนบ้านดีกว่าทิ้งให้เน่าเสียเปล่าๆ และไม่อายไม่รังเกียจนะคะ ป้าคิดว่าของเรากินมันสกปรกก็ยังล้างได้นะ แต่จิตใจที่สกปรกมันล้างไม่สะอาดหรอก ป้าป๊อกบอกอีกนะคะว่ามีลูกทั้งหมด 4 คน เสียชีวิต 1 คนที่เหลือ 2 คนก็แยกไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ส่งเงินมาให้ใช้เดือนละ 1,000 บาท เขาไม่ได้ทอดทิ้ง แต่ป้าไม่อยากเป็นภาระลูก ก็เลยต้องหากินไปเองด้วย ทุกชีวิตวันนี้ไม่เคยกลัวตาย เป็นตายเท่ากัน อดก็ตาย ไม่อดก็ตาย และไม่อายเพราะว่าไม่ได้ไปลักขโมยใครกินค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่ต้องการแบ่งปันน้ำใจให้กับป้าป๊อกสามารถส่งของกินของใช้ยามจำเป็น มาได้ที่บ้านเลขที่ 17/18 หมู่ที่ 12 ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองสุโขทัย หรือโทรศัพท์สอบถามป้าป๊อกที่เบอร์ 096-356-5287 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ